สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนหลานเฟอร์กี้ทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับผลงานหน้าช่องค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยจริงๆครับไม่มาตามนั้นครับสำหรับเบนฟิก้านะฮะแต่ในครอบครัวนะครับสูงเบนฟิก้าตัว VP ผมนะก็แตกนะครับผมแล้วก็ตัวเน้นอย่างนาโปลีแล้วก็โครงการ4นะครับท่านเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับลองเข้ามาในครอบครัวผมนะว่าจะได้รู้ว่าแตกจริงหรือแตกเล่นนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเลทแปลกแดกตลอดนะครับผมจะพาเพื่อนไปที่ลาลิกาสเปนครับเป็นทางด้านเรอัลมาดริดฮะราชันชุดขาวครับเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของบียาร์เรอัลนั่นเองนะ สิ่งน่าสนใจของคู่นี้ครับเป็นทางด้านเลทครับเลทที่สื่อต่างประเทศนะฮะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวเนี่ยเป็นต่อบียาร์เรอัลเนี่ย 0.75 แต่ตอนนี้นะครับตอนนี้นะเวลานี้นะมีการขยับขึ้นมาเป็น1ช่วงตัวแล้วครับผมแสดงโมเมนตัมในเหวี่ยงไปทางเจ้าบ้านแบบไม่ต้องถามเลยนะอาจจะเป็นเพราะฟอร์มของเขานะ5นัดหลังสุดนี่ร้อนแรงเหลือเกินนะสำหรับราชันชุดขาวนะครับก็เอาชนะไปได้ทั้ง4นะครับผมแพ้ไปเพียงแค่1นัดเองนะครับสำหรับฟอร์มหลังสุดของพวกเขานะส่วนด้านบียาร์เรอัลเนี่ยก็ถือว่าจัดอยู่ในฟอร์มที่ดีเช่นเดียวกันครับ5นัดหลังสุดก็ชนะ2เสมอ2แพ้ไปเพียงแค่1นะครับ สำหรับ นักลงทุนนะฮะ เรามองในทางด้านนักลงทุน เนี่ยสำหรับนักลงทุนเนี่ยผมอยากให้มองไปทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริด ด้วยเรทที่เปิดมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีการขยับขึ้นมานะ ถึงแม้วันนี้จะต้องเจอกับเบียร์เรอัลที่ฟอร์มกำลังแรงนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าราชันชุดขาวเนี่ยแรงกว่าแน่นอนนะยิ่งเบนเซม่านะครับเวนิซิอุสจูเนียร์บาเวเด้พวกเขาฟอร์มกำลังร้อนแรงครับผมเรือดำน้ำเนี่ย วันนี้ต้องเข้ามาเยือนราชันชุดขาวเนี่ยผมว่าวันนี้ไม่รอด รอดยากนะและเรทเปิดมาเนี่ย 0.75 ก็พอแล้วไปแค่ 0.75 พอ 1 ลูกก็เฮแล้วครับผมเผลอๆนะครับมี2มี3แน่นอนสำหรับราชันชุดขาวนี้ผมให้ไป เรอัลมาดริดครับผม